ครับผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรครับก็หาพระดีๆนะครับ มาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับ วันนี้ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวก็มาดูเนื้อหารายละเอียดกันครับว่าเอาพระอะไรมานำเสนอนะครับ สนใจก็ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก เจ็ด เก้า ครับ ผมมีครับได้มาเหรียญหลวงพ่อนาคครับวัดศรีโลหะนะครับเอ่อ อาอาบาก้านะครับ ชุบนิกเกิลนะครับ ปีสองสอง พระแท้แน่นอนสวยเลยนะครับ นะครับ ปีสองสองนะครับสองรุ่นเลยนะครับ นะครับ ที่ที่ระลึกในอายุเจ็ดเก้าปีนะครับ นะครับ อันนี้นะครับข้างหลังเรียบ ส่วนอันนี้นะครับ นะครับ ปีสองห้าสองสองเหมือนกันนะครับ แต่นี้มี พระยศนะครับ พระยศด้วยนะครับ นะครับหลวงหลวงพ่อนาคนะครับ พระศรีโลหะนะครับ นะครับอาปากาชุบนิกเกิลนะครับ ก็ตลาดเล่นกันอยู่ถึง สี่พัน บาทเลยนะครับ ตอนนี้ราคา นะครับแต่นี่ผมเปิดให้เพื่อนๆนะครับ ได้เช่าบูชากันนะครับอยู่องค์ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพระแท้แน่นอนนะครับ ปีสองสองนะครับ ผมได้มานะครับ ก็อยู่หลายองค์อยู่นะครับ สนใจก็ทักทายมานะครับ เปิดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ในตลาดเลยก็อยู่ สี่พัน บาทนะครับ ปีสองสองนะครับพระแท้แน่นอนนะครับ หลวงพ่อนาคนะครับวัดศรีโลหะนะครับ สนใจก็ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก เจ็ด เก้า นะครับ เปิดแค่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ทักทายมานะครับพระแท้แน่นอนครับเหรียญเหรียญเหรียญหลวงพ่อนาคนะครับ วัดศรีโลหะนะครับ ปีสองห้าสองสองนะครับ ผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรครับรับประกันครับพระแท้แน่นอนนะครับ อาปากาชุบนิกเกิลนะครับ ปีสองสองนะครับหลวงพ่อนาควัดศรีโลหะนะครับ สวัสดีครับ